สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเจนจากเต็นท์รถบรรทุก KUM นะคะ วันนี้เจนไม่ได้อยู่หลังกล้องแล้วนะคะ วันนี้เจนมาทั้งตัวเป็นๆแล้วก็เสียงจริงๆค่ะ ก่อนชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้นะคะ เจนจะพาทุกคนมาดูรถป้ายแดงนะคะ งงใช่ไหมว่าทำไมเต็นท์ของเราเป็นเต็นท์รถบรรทุกมือสอง แต่ทำไมเต็นท์ของเราแบบมีรถมือหนึ่ง ทุกคนงงใช่ไหมคะ แต่เต็นท์รถของเรามีจริงๆค่ะสองคันนี้ค่ะ เข้ามาใหม่เลย เป็นไงคะ สวยใช่ไหมคะ เจนจะบอกว่าสองคันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่เลย เป็นรถที่วิ่งมาจากศูนย์ของเขาเลยนะคะ วิ่งตรงมาจากโรงงานเลย นะคะ เชื่อไหมคะว่าเลขไมล์ไม่ต้องพูดถึงค่ะ น้อยมากๆแน่นอน งั้นถามพี่เอกดีกว่าค่ะ พี่เอกคิดว่าสองคันนี้อะเลขไมล์ประมาณเท่าไหร่
ถ้าเป็นรถใหม่แต่แบบนี้นะประมาณอาจจะ900โล
900 โล หนูว่ามันสูงไปปะ
ฮะ900โลยังสูงไปอีกเหรอ
ใช่รถใหม่ขนาดนี้พี่คิดว่ามัน900 โลหรอ
เอาแล้วถ้า500อ่ะ500โล
500 โล ไม่ใช่ค่ะ ผิดแล้ว คันนี้สองคันนี้รวมกันยังไม่ถึง500เลยปะเดี๋ยวเจนพาไปดูเลขไมล์กัน แล้วก็ไปชมภายในกันค่ะ เป็นไงกันบ้างคะภายใน โอ้ ยังไม่ได้แกะเลยอ่ะ เขาเรียกอะไรนะพลาสติกใช่ไหม
พลาสติกใช่อันนั้นเขาเรียกพลาสติก
พลาสติกเออเนาะแล้วถามทำไมงง อ่ะ พี่เอกไหนแพนกล้องไปที่ไมค์สิ ให้ทุกคนแบบได้ชมแบบ กับตา
โอ้โหนี่นะครับเลขไมล์203โฟกัสเพิ่มนิดนึง232 กิโลเมตรนะฮะ
232ทุกคนจำไว้นะคะคันแรก232กิโลเมตร พี่เอกช่วยหนูจำไว้นะเดี๋ยวจะเอาไปบวกกับคันโน้น
โอเค
ว่าน้องถึงว่าน้องรวมกันยังไม่ถึง500จริงหรือเปล่า โอเค อ่ะ ลองเปิด เอ๊ะลองสตาร์ทรถให้หนูหน่อย โอ้ แอร์ ไม่อยากลงแล้วอะแอร์เย็นอะ
ผมปลิวเลยอ่ะ
ข้างนอกแบบ แดดตอน 11:30 อะค่ะก็อย่างเงี้ยเนาะ ใจ เฮ้ยพี่เอกแอร์เย็นอะ
ครับ
หรือว่าเป็นเพราะเราร้อนเนาะ ให้ทุกคนได้ฟังแบบ ฟังเสียงสักหน่อย
ช่างมากฝีมือ วันนี้ต้องที่ Original ทั้งสองสาขา สาขาหนึ่งหลังเซ็นทรัล
ผมมาทางนี้
ตรงนี้เขา ลำโพงใช่ไหม
ใช่ใช่ เสียงดังคมชัด
เฮ้ยหนูว่าช่องแบบใช้สอยเขาก็แบบเยอะเหมือนกันนะแบบช่องเก็บของอะ
อ่า
หรือว่าหนูไม่ค่อยรู้เรื่องรถบรรทุกฮะ ก็เลยไม่รู้ว่า เขามี เครื่องเอ้ยเขามีช่องเก็บของเยอะขนาดนี้เลยเหรอ จริงเหรอ ไม่อยากจะเชื่อ แล้วเกียร์คะ
รถฟูโซ่คันนี้เป็น เกียร์มีทั้งหมด10เกียร์นะครับมีเป็นเกียร์ low แล้วก็เกียร์ high นะ เรื่องอัตราเร่งฟูโซ่ไม่เป็นสองรองใครอยู่แล้วเอางี้ดีกว่า บรรทุกสายบรรทุกดินเนี่ยสายบรรทุกดินสายบรรทุกหินทรายเนี่ย เขาชอบอยู่แล้วเพราะว่า อัตราการเร่งช่วงต้นเนี่ยเขาดีมาก
อ่ะงั้นพี่เอกเขาก็บอกมาแล้วว่าสายดินสายหิน ไม่ควรพลาดนะคะเดี๋ยวเจนจะพาไปชมรอบๆคันไปดูยางไปดูคัสซีกันค่ะ มาค่ะมาดูยางกัน ยางยังเต็มอยู่เลยนะดู
เป็น ยี่ห้อของ Bridgestone ด้วยนะครับ
มันอันนี้คือดอกมันใช่ไหม
ใช่ใช่ คือยังมีให้เห็นอยู่
ดู ก็ต้องมีให้เห็นสิน้องมือหนึ่ง น้องส่งตรงจากโรงงาน
ติดเครื่องก็ยัง เรียกว่าแน่นเลยนะ
จริงเหรอ
เสียงเครื่องนี่นิ่งมากเงียบมาก ต้องฟังดีๆ
โอ้ใช่ใช่จริงด้วย มาดูคัสซีค่ะ คัสซีของเขานะคะ5 เมตร 50ค่ะ สำหรับสายดัม พวกดัมดินดัมหินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องไม่พลาดแล้วนะคะ เดี๋ยวเจนจะพาชมรอบๆคันมาค่ะพี่เอก เป็นไงกันบ้างคะ รอบๆคันของคันนั้น เจนก็พาชมแล้วนะคะ เป็นไงคะ ถูกใจใครหรือเปล่าแต่อย่าเพิ่งตัดสินใจ มาดูคันที่2กันก่อน คันนี้ก็น้องฝาแฝดกันมาพร้อมกันนะคะ เป็น Fuso Supergreat 380 แรงเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมภายในตัวรถกันค่ะ โอ้ย สำหรับคนตัวเตี้ยนี่ไม่ค่อยเหมาะกับการขึ้นรถบรรทุกเท่าไหร่นะหนูว่า หรือเป็นแค่หนูคนเดียวอ่ะ
น่าจะเป็นแค่เราคนเดียว
หนูก็ว่างั้นเนาะคันที่2นะคะคันนี้ คันแรกเลขไมล์232อ่ะคันที่2เรามาดูกันว่าเลขไมล์เท่าไหร่นะพี่เอกแพนกล้องเลยค่ะ
252ครับ
เป็นไงคะ รวมกันถึง500ไหมคะ
ยังไม่ถึง
ไม่ถึงเลยแล้วพี่เอกบอก500พัน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คิดผิดแล้วคิดผิดแล้ว โอ้ย ไม่ไหว หนูเนี่ยไม่ไหวแล้ว <laughs> หนูร้อน สตาร์ทเครื่องให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
ลองฟังเสียงเครื่อง ของคนนี้กัน ว่าสตาร์ทง่ายด้วยนะไม่ได้ reload นานด้วยนะ
ถ้าบางเครื่องน้อง reload อะคะ
ไม่ได้ reload เลยคือแบบว่าถ้ารถมันดีเนี่ยเครื่องมันแน่นอะสตาร์ทแบบว่าสองที
อ๋อหมายถึงแบบคลิกอย่างนี้
ก็ติดเลย
น้องก็มาแล้วอ๋อ นี่นี่เอง เนี่ยพอมาคันที่2ก็ไม่อยากลงอีกแอร์เย็นค่ะ พี่เอกไม่เย็นเหรอคะ
เย็นเย็นเย็นมากเลย
ข้างนอกร้อนไหมคะ
ร้อนสุด นี่ภายในสวยมาก
ใช่ใช่ใช่
คอนโซลนี่ยังเรียกว่ากริบอยู่เลยนะ
โอ้โหเพลง
ดีเหมือนกันนะโอ้ลำโพงเนี่ยจะได้ยินชัดเจนเลยเพราะว่ามันอยู่ใกล้เรามากเลย
อ๋อ
ฝั่งคนนั่งก็มีเหมือนกันใกล้เราเหมือนกัน
อ๋อ แบบขี่รถไปนั่งรถขับรถไป นั่งรถไปก็แบบ ฟังเสียงเพลงแบบ อินอะ
เพลิดเพลิน
แต่ว่าคนขับอย่าเพลินเกินนะคะ <laughs> คนขับอะค่ะอย่าเพลินนะคะ อันนี้คืออะไรอะพี่เอก ของน้องยังอยู่ครบเลย
บอกแล้วว่าเป็นมือหนึ่งมาจากโรงงานจริงๆของโรงงานผู้ผลิตที่เป็นแบบว่าวิทยุนะซีดีนะยังมีอยู่เลย
โอ้โห อันนี้ไม่ได้เตรียมนะ อันนี้ด้วยความอยากรู้ของเจนเอง ก็เลยให้พี่เอกเปิด พอมาเปิดน้องยังอยู่นะ น้องยังอยู่จริง
ของแท้จากโรงงานแน่นอน
ขึ้นชื่อว่า KUM อะค่ะ รถบรรทุกมือสองสภาพดีราคาถูก ต้องอะไรคะ
KUM เท่านั้น
ไปค่ะ เดี๋ยวเจนพาไปชมยางแล้วก็รอบๆรถข้างล่างกันดีกว่าค่ะ ยางค่ะ ยางของคันนี้เหมือนกันยางเต็ม เพิ่งออกมาจากโรงงานยังไงก็เต็มค่ะ <laughs> ใช่ไหม <laughs> อ่ะ น้องก็คัสซีน้องก็เท่ากันนะคะ5 เมตร 50เท่ากัน น้องมาพร้อมกันก็ต้องเหมือนกันอะค่ะ เนาะ มาชมรอบๆคันกันดีกว่าค่ะ
ข้างหลังก็ยังเต็มอยู่ ยังมีเส้นขอบยาง
ใครสายนี้นะ ไม่ควรพลาดเลยจริงๆ เจนไม่อยากให้คนที่แบบ ชอบรถแบบนี้หรือแบบกำลังมองหาสเปคแบบนี้พลาดอะค่ะ ไม่อยากให้พลาดเลยจริงๆ ต้องโดนแล้วปะใช่ไหมพี่เอก
ใช่แต่ว่ารถสวยมากเป็นรถมือหนึ่งออกจากโรงงานเลยนะ
ใช่ โอ้โห คือแบบ เนี่ยถ้ามีตังก็จะซื้อเหมือนกันนะ แต่ <laughs> ไม่มีตังอะเนาะ วันนี้นะคะ เจนพาทุกคนมาชม Fuso Supergreat 380 แรง 2 คันนี้นะคะ ราคาเท่ากัน 1,890,000 บาท ลูกค้าที่เครดิตดีนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง 150,000 บาทเท่านั้น ไม่ควรพลาด เต็นท์รถบรรทุกมือสองสภาพดีราคาถูกต้อง KUM เท่านั้นนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เจนต้องจบการรีวิว 2 คันนี้ไปก่อน แล้วคลิปหน้าเจนจะพาไปดูรถสวยๆ สภาพดีราคาถูกของเต็นท์รถบรรทุก KUM อีกนะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ